Good morning มื้อนี้ฝนเซาตกแล้ว พี่ปาแล้วก็ชวนเปอออกมาเลาะสวนละทงนะจ๊ะ แต่ว่าเปอก็บ่ค่อยมักปานใดอะมันแฉะแหม และพี่ปาแล้วก็ต้องทำงานของเรา แล้วแบบว่าเราย่านบ่ปานนี้แล้วเราบ่น่าย้านอีหยังเด้ โอ้ยแต่เปอบ่มักเลยต้องยืนอยู่บนโอ่งแนวนี้ มันแฉะแหมพี่ปา พี่ปาไวๆไวๆถ่ายไวๆ โอ้ยแทนที่สินอนอยู่บ้าน โอ้ย เจ้ากระไดเนาะอึบเฮ้ย ไปกัน ไปกัน อ้าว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 เป็นหยังคือเป็นแนวนั้นล่ะพี่ปา พี่ปาฝากถ่ายไวๆเนี่ย มันแฉะ
โอ้ย เปอเอ้ย เจ้าก็โพดโพบักโม่บักทั่วหลาย มาเป็นหมู่ทอนี่น้อเดี๋ยวมื้อหน้าพี่ปาบ่ซื้อเปียกมาให้เด้อย่าสิโพดหลาย เจ้าก็ได้ โอ้ยเนาะนั่งยืนอยู่ซื่อๆบ่ต้องลงมาบนดินเด้อคุณนาย เออท่าอยู่หั่นล่ะ
ไว้เด้อไว้เด้อเปิ้ให้เวลาแค่5 นาทีเด้อพี่ปาไว้ไว้เดี๋ยวฝนสิเทลงมาอีก โอ้ย เจ้าก็ได้เนาะเฮ้ย